สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ เทพนิมิตพยากรณ์
เทพนิมิตพยากรณ์ นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ นะ
เคี้ยวไม่เสร็จนะอาจารย์ท็อปรีบทำรายการ
มาแล้วนะครับนะกดแชร์ออกไปแซ่ เนี่ยช่วงนี้เราต้องเก็บ
อะไร
นี่ ดูนี่ อืม
เท่าไหร่
ไม่รู้ไม่บอก อันนี้ ต้องไม่แจ้ง
ให้โอแชร์ก่อนไหม
แชร์ก่อน
ให้โอให้โอทำงานก่อนไหม
อ่าไปทำงานก่อนเอามากดแชร์ออกไปแซ่ เร็วอืม กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน นะ เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น อ่า เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแบรนด์ นะ และตามด้วยคำถาม อืม อืม เอาเข้ามากันได้นะครับ มาครับนะกดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว โดยมีท่านอาจารย์โอ
วันนี้ตัวหนังสือตัวใหญ่มากเลยไปปรับมา ทำเองเนี่ยแหละไม่ไปได้ที่ไหนหรอก รายการตั้งค่ามาเอามาอีกแล้ว เอ เอส Call Center ทำไมต้องมาวันที่
เขาเขาโทรหาคนทั่วไปหมดเลยตอนนี้แบบ
ทำไลฟ์สด นะโทรมาตอนทำไลฟ์สดทุกวันเลย
ใช่เขาโทรไปทั่วหมดเลย
แล้วจะรับได้ยังไงทำงานอยู่
ไม่คนอื่นคนอื่นเขาโทรไปหาคนอื่นด้วยนะแคปภาพไว้เลยนะโทรไปหาคนอื่น
เอาให้แคปด้วยเหรอ
เออเขาแคปไว้เพราะไม่ใช่อะไรโทรไปคือจะให้เขา ขึ้นนู่นขึ้นนี่ไงขึ้นติดบ้านไหมไอ้นู่นไหมเอาเอาเบอร์ใหม่ไหม อะไรเงี้ยเออมันอะไรกันก็ไม่รู้นะเยอะแยะไปหมดเลย
เขาคงอยากได้เงินน่ะ
นะ คือแข่งกันโอ้โหแบบแข่งกันแหลกลานเลยนะ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละเก้าพัน เก้าร้อย
เอ เอส ก็ไม่น่าขาดทุนหรอกนะ
ไม่หรอกแม่ผมว่าโดนไปแล้วนะแม่ผมไม่ได้ใช้ซิมด้วย โดนปรับห้าพันนะถ้าจะเลิกเลิกเบอร์เขาอะเมื่อล่าสุดนี้ที่โดนนะก็คือว่าเหมือนไปเซ็นสัญญาเขาหลอกให้ไปพิมพ์เซ็นเลยก็ไม่รู้ว่าโดนนะอืม
บอกว่าต้องภายในหนึ่งปีอย่างนี้ใช่ไหม
เออ เออดาวยี่สิบแปด
เดี๋ยวก่อนนี่ยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเขาดูให้นะ อืม
จะชวนคุยอยู่นั่นแหละเราก็มารีบอ่านโจทย์ด้วยแป๊บหนึ่ง นี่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 ต้องแชร์ตรงนี้ก่อน เอ๊ะมันเหมือนมีอะไร เป็นเป็นเป็นแบบ เหมือนเหมือนฝุ่นเหมือนทรายอ่ะ
อืม
เคี้ยวเคี้ยวไปอ่ะ
เดี๋ยว
เก็บอืม
ไปบ้วนปากครับไป
มันเป็นอะไรไม่รู้ว่าเป็นผงผงอ่ะ
อืม อืม
ปนปนอ่ะ
อืม
หรือว่า ไอ้ที่อุดไว้มันจะหลุดมาวะ
ไม่รู้
เนี่ยถึงบอกไม่อยากกินอะไรเหนียวเหนียวไง แต่จอลลี่แบร์กินได้
อืม อ่ะเดี๋ยวตอบให้นะรอเวลาหน่อย
อ่าแล้วก็ได้ก็ได้เลยก็ได้อ่าไม่อ่านไม่เอาละ
อืม
ไม่แชร์ละ
โอ้โหมันมากันเยอะจังเลย
ดาวยี่สิบแปดวันนี้ยอดขายร้านกาแฟสดจะถึงห้าร้อยไหมคะ
เป็นความฝันนะมันเหมือนยังมันเหมือนไม่ถึงอะนะมันเป็นความคิดของเราไปก่อนนะ
บีมยี่สิบสองลุงที่ฝากงานให้เขาจะฝากงานให้เราได้ไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่เลยนะก็ได้นะ
สามวันนี้ได้
ได้นะอืม
ศศิมาพรยี่สิบเก้า จะได้ทำงานบริษัทยาที่สัมภาษณ์ไปไหมคะรอผลคัดเลือกอยู่ค่ะ
มีโอกาสได้ครับสามวันนี้ครับ
เมสิบเจ็ดไปทดลองงานวันนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็คุณก็ต้องดู
มันต้องดูเขาอะต้องสังเกต
ต้องดูเขาต้องสังเกตเขาอะนะ
อืม
ว่าคุณเป็นที่พึงพอใจเขาไหมก็คือว่าต้องทำงานอะอืมใส่ใจ
เหมือนต้องรอดูรอรอดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วแบบแน่ใจแล้วค่อยทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็คือว่าเขาทำอะไรก็ เขาเขาสั่งให้ทำอะไรก็สังเกตเขาดีๆนะคะว่าเขาทำกันยังไง
ตามเขาไปเลย อืม
อ่ะ
อืม
แม่ วันแมว แมวที่หายไปจะเจอ
ไม่ดูครับเรื่องแมวเราไม่ดูมานานแล้วอืม นะเออเราไม่ดูนะครับนะ
ถามเรื่องอื่นแล้วกันนะคะ
คือเรื่องสัตว์ผมไม่ดูเลยนะเรื่องสัตว์เรื่องของหายเลยผมไม่ยุ่งเลยอะไป ข้ามไปเลย
แล้วก็เรื่องอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ
เรื่องสัตว์ของหายเรื่องท้องนะ
เออ
เรื่องญาติถามว่าเออญาติป่วยอะไรเงี้ยมา
เรื่องเรื่องของคนอื่นไม่ดูนะคะ
อืม
จุ๋มสี่สิบสามโชคลาภมีไหมคะ
ดูว่าตามว่าตามหน้าไพ่ไพ่เดทไม่มีครับนะ
สามวันนี้ ไม่มีสามวัน ไม่มีภายในสามวันนี้ค่ะแชร์แล้วค่ะฝนยี่สิบหก
อืม
ดูดูยังไม่ดูใช่ไหม
อืม
ฝนยี่สิบหกวันเกิดลูกเดือนหน้าจะได้อยู่พร้อมหน้าพ่อแม่ลูกไหมคะเราดูสามวัน
คือเราดูแค่สามวันนี้ครับนะ
จะดูสามวันไหมล่ะ
อืม
หรือเปลี่ยนคำถามนะคะคุณฝน นะ อ่ะคุณบีมขอบคุณนะคะ
มีมีคนไม่กดแชร์ด้วยนะเนี่ย
คุณทานชนกชื่อเครือไม่ได้แชร์ค่ะ
ใครที่ไม่แชร์ถือว่าสละไปเองนะครับไม่ไม่ตอบนะครับนะ
ส้มโอเอ็มคิดถึงหนูไหมคะคิดว่าอะไรโอ้มีขนาดนี้เลยนะ คิดว่าอะไรด้วย คิดถึงหนูไหมคะด้วยนี่สองคำถามอะค่ะ อ่ะไปถามคำถามเดียวมานะคะคุณส้มโอนะ
ใครไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์ไปเองนะครับ
คุณอันคุณอันเห็นลูกงูขึ้นบ้านสามวันติดแล้วจะมีลางอะไรไหมคะ
อ๋อเราไม่ได้เราไม่ได้ดูรางนะครับนะ
เราไม่ดูพลังจิตนะคะดูส่วนตัวเท่านั้นทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะทิปไม่แชร์นะคะสามียังรักหนูไหมไม่แชร์นะคะ
ข้ามไปหมดนะ
ทาชนกก็เครือค่ะจะให้พี่ฝากงานพานาโซนิกให้พี่จะฝากให้ไหมคะ
ก็ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะยังไงก็ต้องหางานสำหางานไปเองนะครับยังไงก็ต้องหางานไปเองแต่พี่พี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะถ้าเป็นผู้ชายก็เขาก็ยอมฝากให้ใช่ไหม
มันเป็นบริษัทต่างชาติหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ไอ้พานาโซนิกเนี่ยต่างชาติไหมหรือของของไทย
อ่า อ่าอ่า
อ่าทางครับรู้ไหม
ไม่รู้มันพานาโซนิกก็มาแล้วแต่แต่ว่ามันมันเอาเป็นว่าเขาฝากให้อะถ้าเป็นผู้ชายนะ
ทิปยี่สิบสามสามีหนูยังรักหนูอยู่ไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ตรงๆนะครับชัดๆนะครับนะคือเขาเหมือนไม่พอใจบางอย่างคุณนะเอาว่าตามจริง
เติมความหวานกันหน่อยนะคะไม่ค่อยสวีทเลย
อืม นะมานะครับนาท่วมท้นระดับโลก
ส้มโอเอ็มส้มโอค่ะเอ็มคิดถึงหนูไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ ก็คิดถึงนะอืม
อืม อยากคุยด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ฝนแฟนจะติดต่อมาหาไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะยังไม่ติดต่อมาครับไพ่สามวันนี้
จันยี่สิบเจ็ดเดือนมิถุนายนจะมีโอกาสได้คุยกับฟิลไหมครับ
ก็ดูแค่สามวันนี้ครับนะ
เอาดูสามวันบอกแล้วไง
โหมันมันโดดขึ้นเร็วจังเลยเนี่ยอ่ะ
โอเร็วคนเยอะมากเลยอ่ะ
อ่าอ่ะ
ตันตัน โดนัทอายุยี่สิบสามปีไม่เอาวันเดือนปีเกิดนะคะเดือนหน้าจะได้ลาออกไหมอึดอัดใจเลย
ไม่ดูครับไม่ดูครับอันนี้ไม่ดู
ดูเหอะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่อง
ออกไปฮะอยากออกออกไปเลยครับนะอืม
คือเดือนหน้าจะได้ลาออกไหม
ไม่ไม่ต้องเดือนหน้าครับเดือนนี้ ออกไปเลยครับนะ
อันนี้คือเขาเหมือนต้องแบกภาระอะไรบางอย่าง
เออออกไปเลยนะเดือนนี้ออกไปเลยนะสามวันนี้ออกไปเลยลาออกเขาขอเขาเขาออกเขาให้เขาให้ออกเลยเอามาไปต่อเร็ว
ทำไมพูดอย่างนั้นนะ น้ำสามสิบสี่วันเกิดนี้ แฟนจะแฟนจะกลับมาหาไหมคะ
มาครับไพ่เดอะไพ่เดอะซันครับสามวันนี้ครับ
มีความสุขมากนะคะ
มามาครับไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละไปเองนะครับนะ
เอ่อ ธุรกิจทำไมเงียบๆอ่ะ
ไอ
อ่าไม่ว่าง
ไอไม่แชร์ข้ามไป
หญิง หญิงย่างสามสิบแปดวันนี้จะถูกหวยลาวไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ครับเสียครับไม่ถูกครับ
ขอบคุณค่ะน้อมรับคำทำนายค่ะ
เอาว่าตามหน้าไพ่
อะใครอะ
เออข้ามข้ามไปเลย
ตันยี่สิบเจ็ด ตันยี่สิบเจ็ดตัน
ยังไง
ยี่สิบเจ็ด วันเดือนมิถุนายนอ๋องานเป็นยังไงมั่งครับ
ดูสามวันนี้ครับงานทำได้เรื่อยๆครับ
งานของคุณตันดีมากขยันทำงานได้เงินเยอะนะคะ
นะโดยมีท่านอาจารย์เออนะ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาแล้วนะบัดนี้นะเดี๋ยวดูเวลาก่อน ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานนะก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้วติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะโดยมีท่านอาจารย์โอนะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เดี๋ยวอีกสักหนึ่งนาทีเราจะไปเจอกันที่ช่อง
เพจสหวิทยาโหราค่ะมาอีกหนึ่งคำถามนะคะ
นะรออีกหนึ่งนาทีครับเดี๋ยวจะเข้ามาใหม่ครับนะ